บรรยากาศในช่วงแลงๆ พามาเบิ่งธรรมชาติที่สวยงดงาม โดยเฉพาะนกสีขาวๆ แบบนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับในช่วงนี้ ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรเริ่มจะเอารถปั่นข้าวปั่นนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน นกมันก็เลยมาหากินเหยี่ยตัวบาดที่นี่ มันมาหากินเหยี่ย มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เห็นไหม ป๊าดโต มันหลายคักหลายแน่ ปานหมู่ไก่ เอา ให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ เบ้ย ยามมันบินเนี่ย งามคักเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ เว้ย พุ้นเด้อ เว้ย บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศงามๆ ในช่วงยามค่ำยามแลงๆ กันเด้อ พามาเบิ่งนกพี่น้องมื้อนี้ พามาเบิ่งกลางทุ่งนาพี่น้อง เบ้ย พามาเบิ่งนกซื่อๆ ดอกมื้อนี้ ฝั่งทางนี้เป็นห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ยามแล้งเขาเจ้าก็จะมาลงปลาอยู่แถวนี้ล่ะ แต่ว่าหน้าฝน หน้านี่พู้นเขาเจ้ามาซิดปลากดอยู่หม่องฝายอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ อยู่ด้านหน้านี่ล่ะ เขาเจ้ามาหาซิดปลากด แล้วก็มาหาหว่านแหนำพร้อม พามาเบิ่งนกบินนะพี่น้อง เบ้ย อ่อนซ้อนผู้ขา บินอยู่เวินเวินเวินอยู่ เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อ นั่น ปื้ย ดินอุดมสมบูรณ์ น้ำดินอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันจะมีซึ่งนก พวกหอยปูปลาอยู่ตามไฮ่ตามนาตามลำห้วย เบ้ย งามๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ แลงๆ อ่ะ ให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง เบ้ย งามอีหลี งามอีหลี หมูป่าออกมาแล้วพี่น้อง นี่ละ เป็นจังซี่ละ วิถีชีวิตคนทำนา ยุคนี้ก็มีแต่รถแบบนี้ล่ะพี่น้อง อยู่กลางทุ่ง แล่นไปแล่นมา แล่นมาแล่นไป ก็มีแต่จังซี่ล่ะ แล้วก็นกเด้อบาดทีนี้ มันมาหากินเหยี่ย อันซุ่มอยู่ในดินในน้ำ พวกแมงแน่ พวกไส้เดือน พวกหอย หลายสิ่งหลายแนวนะครับ ที่อยู่ในดิน ที่อยู่ในน้ำ นกก็จะมาหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะ ให้เบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อ ธรรมชาติ ธรรมชาติ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้เนาะ นกเอี้ยง นกกระยางขาว บินเซินเต็มไฮ่นาอยู่พี่น้อง คลิปนี้ผู้ข้าเบิ่งแบบนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนกบิน เบิ่งนกมาหากินเหยื่ออยู่นำไฮ่นำนานี่ล่ะ แล้วก็เบิ่งรถไถนำพร้อม เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่ สิพยายามหาความสวยความงามแบบนี้ล่ะ มาให้เอฟซี มาให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมรับเบิ่ง ซึ่งคลิปวิดีโอของผู้ข้าให้ได้เห็นแบบนี้ล่ะเด้อ เบ้ย สะออนคัก สะออนคักพี่น้องเอ้ย ซ่อนนกเด้อ ผู้ข้าแหม โอดแหม โอดแหม ป๊อด สวยงาม สวยงามมากๆ เลย บินนำก้นรถไถ ให้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ล่ะเด้อ คลิปนี้ผู้ข้าอำลาพาจากกันไป คลิปหน้าโอกาสหน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว ว่ากันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปนี้ สวัสดีครับ